แสดงความยินดีกับรุษฐนภัคอูทอง และเชอนิชาสุดใจประภารัตน์ครับ และลำดับต่อไปนะครับ จะต้องขอเรียนเชิญ คุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูล กรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากล และประธานสหพันธ์ and right here from the Gymnasium 4 ธรรมศาสตร์รังสิต University Thailand
ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาผู้ได้รับเหรียญรางวัลทุกท่านค่ะ ในการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกม ครั้งที่ 33 ประเทศไทย ในประเภทกีฬาแบดมินตัน ณ ยิมเนเซียม 4 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ
และโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณ
ในช็อตนี้ค่ะ ขอให้นักกีฬาทุกท่าน ได้แสดงเหรียญรางวัลแห่งความสำเร็จและความภาคภูมิใจ ด้านหน้ากล้อง